ของพี่ก็ทำสะอาดมากแล้วก็น้ำมันใสมากๆเลย
ขายน้ำมัน
นี่เลยสุดยอดเลยครับผม
Very good.
นี่นะครับผมร้านกล้วยทอดนะอยู่ก่อนถึงหอนาฬิกานะครับผมให้กลับรถจุดนี้นะครับผมแล้วก็อยู่หน้าธนาคารกรุงไทยนั่นเองครับผม สวัสดีครับปักหมุดร้านอร่อยนะครับวันนี้เราอยู่กันที่ธนาคารกรุงไทยนะครับผมสาขากระทุ่มแบนนะครับวันนี้พามาปักหมุดร้านอร่อยนะครับผมก็คือร้านกล้วยทอดนั่นเองครับผม นี่เลยสวัสดีครับผมนี่เลยครับร้านนี้นะครับอยู่หน้าธนาคารกรุงไทยนะครับผมแล้วก็ของพี่เขานะครับขายมานานแล้วนะครับแล้วก็อร่อยแล้วก็สะอาดมากๆครับของพี่ก็ทำสะอาดมากแล้วก็น้ำมันใสมากๆเลย
ขายน้ำมัน
นี่เลยสุดยอดเลยครับผมพี่ขายมากี่ปีแล้วนะครับ หลายปีแล้วเนาะถึง10 ปีไหมที่นี่ 10 ปีกว่าเพราะว่าผมมาธนาคารทีไรนะก็เจอคุณพี่ตลอดเลยเนาะโอเคครับผมอย่าลืมนะครับผมถ้าใครอยากมาทานนะครับผมกล้วยทอดมันทอดอร่อยๆนะครับที่นี่เลยนะอยู่หน้าธนาคารนะครับกรุงไทยนะก่อนถึงหอนาฬิกานะครับผมถ้าใครอยากมาทานนะครับ มาปักหมุดที่นี่ได้เลยนะครับผม โอเคแล้วผมเอารวม 40นี่เลย จะมีไข่นกกระทานะครับผมแล้วก็อันนี้เป็นอะไรนะครับพี่ อันนี้เป็นซาลาเปาเนาะแล้วก็มีกล้วยทอดนะแล้วก็มันทอดนะครับ
อันนี้ไข่หงส์
แล้วก็จะมีอันนี้ไข่หงส์เนาะโอเค โอเคครับผมถ้าใครอยากจะมาชิมนะครับผมกล้วยทอดมันทอดนะครับอยู่หน้าธนาคารกรุงไทยนะครับผม อย่าลืมนะครับผมปักหมุดร้านอร่อยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจ Facebook YouTube TikTok ธนัทโพเทเลด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ